อ้าวครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC นะครับ สหายสายช่างนะครับ ทุกคนทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะครับก็ เราจะมาเปลี่ยนนะครับ ยางแยกน้ำมันตรงนี้นะครับ เวลากดแล้วแบบนี้เลยนะน้ำมัน หยดออกมาจากตรงนี้นะครับนี่นะครับ ยางกดแยกน้ำมันนะครับนี่ครับอยู่ใต้คาร์บูเรเตอร์นี้นะครับ ตรงนี้นะ เรามาดูวิธีถอดกันเลยนะครับ เพื่อนช่างนะเพื่อไม่เสียเวลานะครับ สำหรับเครื่องนะครับอยู่แบบนี้นะครับ ก็ให้ถอดตรงนี้นะครับ ใช้มือนะครับ บีบลงไปนี่นะเห็นไหม บีบตรงนี้นะครับ เปิดฝา กรองอากาศออกมาก่อนนะครับ ออกมาแบบนี้แล้วก็บิดตัวนิดนึง ดึงฝาออกมานะครับ แล้วก็ดึง กรองอากาศออกมาแบบนี้ นะครับ มาดูกันต่อ ตรงนี้จะเป็น เบอร์8นะครับ ส่วนมากเลยนะ ส่วนมากจะเป็นเบอร์8นะครับ ก็ ไขออกเลย ตรงนี้ก็2ตัว นะ มีเบอร์8 2ตัวนะครับ ตรงนี้นะ ดูดีๆนะครับ นี่นะ แยกไว้นะครับ ทีนี้บางเครื่องนะครับ จะมีน็อตนะครับ ตรงนี้สั้น ตรงนี้ยาวนะครับ เครื่องนี้ไม่มีนะครับ ผมได้เสื่องไว้แล้วนะครับ ถอดออกแล้วนะครับผมนะ ถอดออกมา ทีนี้ก็จะเจอคาร์บูเรเตอร์แล้วนะครับนี่ครับ ถอดสายน้ำมัน ออกมานะครับ สายน้ำมัน ออกมานะครับ ปึ๊บ นี่นะครับ ก็จะเห็นหน้าตาแล้วนะครับ นี่แตกแบบนี้นะครับเพื่อช่างนะ แตกเลยนะนี่ ทีนี้เราก็จะไขน็อต นะครับจำนวน4ตัวนี้นะครับ เริ่มแล้วครับ เริ่มไขแล้วนะครับ ใช้มือประคองชุดนี้ไว้นะครับ ถ้าเราไม่ ล้างคาร์บูเรเตอร์นะครับ จะเปลี่ยนเฉพาะ จุดยางกดแยกน้ำมันตรงนี้นะ นี่4ตัวเท่านั้นนะครับเพื่อช่างนะ นี่ แล้วก็ดึงขึ้นแบบนี้เลยนะ ตัวนี้ก็ประคองไว้ แล้วก็ใช้มือดันออกไปเลยนะครับ ดันทิ้งออกไปเลยนะ นี่นะครับ ทึบทิ้งออกไปแล้วนะครับ นี่นะครับ ทีนี้ ขออนุญาตเอื้อมมือหยิบ ตัวใหม่นิดนึงแป๊บนึงนะครับ มาแล้วครับนี่ครับ ตัวใหม่นะ ตัวใหม่ก็ใส่เข้าไปเลยครับ จะทำยังไงก็ได้นะครับให้ช้อนเข้าไปแบบนี้นะ แล้วก็ ใส่กลับแบบนี้นะครับ ไม่ยากนะครับผมนะ ไม่ยากเลยนะครับ ผมทำได้นะครับคุณก็ทำได้นะครับ นี่ใส่ลงไป ให้น็อตเข้าไปนะครับ มือนี้นะครับประคองไว้นะครับเพื่อนช่างนะ เดี๋ยวจะหลุดร่วงนะนี่แบบนี้นะ ไขเข้าไปนะครับให้แน่นนะครับ ทีนี้ แน่นแล้วนะครับ เราก็จะประกอบกลับคืนเข้าไปนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับเช่นเคยนะครับเหมือนทุกคลิปนะครับ ผมทำคลิปผมจะบอกนะครับเพื่อนช่างนะครับว่า เวลา ถอดนะครับก็ให้จำไม่จำก็ ถ้าจำไม่ได้นะครับ ก็ให้ถ่ายวิดีโอไว้ก็ได้นะครับ ถ่ายเหมือนตอนที่ผมทำนะครับ ถ่ายตอนที่ผมทำ นะครับแบบนี้นะครับ เราถ่ายไว้เราก็มาเปิดดูได้นะครับเพื่อนช่างนะ ถ้าใคร ลืมนะครับ กลัวลืมกลัวพลาดนะครับเนี่ยทำแบบนี้นะครับผมเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราก็จะ ประกอบกลับคืนนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ ปึ๊บ สายสีดำนะครับเป็นสายน้ำมันนะครับขึ้นมาใส่รูนี้นะครับรูตรงนะครับ อันนี้สายไหลกลับนะครับใส่รู ท่อเอียงนะนี่นะครับ ทีนี้ ใส่ชุดครอบนะครับ ตัวแผ่นเหล็กตรงนี้ จะอยู่แบบนี้นะ นี่นะจะอยู่ลักษณะนี้นะครับเห็นไหม ทีนี้ก็ประกอบกลับได้เลยนะ อันนี้ท่อระบายนะตัวนี้ออกมาตรงนี้นะครับท่อระบายนะครับนี่ฮะ เสียบเข้ารูตรงนี้ด้วยนะครับ ใส่น็อตเบอร์8เข้าไปนะครับ ไม่ยากใช่ไหมครับ ง่ายๆนะครับผมเพื่อนช่างนะ ผมทำได้คุณก็ทำได้นะครับ แค่นี้นะครับก็ จะเสร็จแล้วนี่ ฟึบ ขันให้ตรึงมือก็พอนะครับ ขันมากก็ ไม่ดีนะครับก็เหลือน็อตอยู่2ตัวนะครับตัวนี้เป็นตัวสั้นตัวนี้เป็นตัวยาวนะครับเครื่องนี้ไม่มีมานะครับ โอเคนะครับใส่ผ้ากรองอากาศเข้าไป ใส่กรองอากาศเข้าไปฟับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นอันเสร็จพิธีนะครับ ผมขอบพระคุณนะครับที่ แวะเข้ามารับชมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ให้เพื่อนช่างนะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ให้กับช่องเล็กๆของผมด้วยนะครับ คลิปหน้านะครับ เรามาเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ